กลับมาประกบคู่กันอีกครั้งค่ะสำหรับคู่พระนางสุดฮอตอ้ำอธิชาติและแอปทักษอรที่มารับบทบาทในละครแนวพีเรียดเร้นลับ เรื่องรอยไหม ของผู้จัดแดงธัญญาและออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง แห่งค่ายแอคอาร์ตกับเรื่องราวความรักของคู่พระนางที่สะท้อนถึงเรื่องของกรรมลิขิตเมื่ออดีตชาติ ที่ผู้จัดขอการันตีความสนุก ความสยองขวัญที่จะสอดแทรกอยู่ตลอดทั้งเรื่องค่ะ
คือความสนุกของละครโทรทัศน์นะครับ อันนี้คืออันดับหนึ่งนะครับสองเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของเวรของกรรมนะครับใครทำกรรมดีก็ได้รับสิ่งที่ดี อย่าว่าแต่ทำเลยแค่คิดไม่ดีนะครับ ความทุกข์มันก็เกิดมาทั้งชีวิต มันก็จะเกาะติดเราไปทั้งชีวิต
ผีเมยเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนไฮไลท์ของเรื่องอ่ะเป็นเหมือน เหมือนข้าทาสที่ติดตามมาแต่ชาติก่อนบางทีมันจะโผล่มาจากขื่อบ้างบางทีมันก็จะแบบปีนเสาไฟฟ้าปีนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบต้องใช้คนที่อดทนสูงอ่ะแล้วมันต้องเอฟเฟกต์หน้าฟันต้องแบบน่ากลัว
ตัวแอฟเองจะเล่นจะเล่นเป็นสองเขาเรียกอะไรคะสองชาติสองภพคือจะเป็นเจ้านางมณีรินแล้วพอชาติปัจจุบันก็จะเป็นเรรินซึ่งก็ชาติที่แล้วก็จะเกิดเป็นเอ่อคน
เจ้าหญิงเจ้าหญิงที่ถูกส่งมายังเมือง
ค่ะเป็นเจ้าหญิงของเชียงตุงที่ถูกส่งมาแต่งงานค่ะ
ใช่ไหม ครับ
ค่ะประมาณสองพันสี่ร้อยกว่าๆ
แล้วก็ <clears throat> ก็แปลกดีนะครับ เพราะว่าได้ได้มาใส่ชุดไทยๆแบบนี้มันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งแล้วก็ต้องต้องเริ่มฝึกภาษาเหนือด้วยครับ
นอกจากนั้นแล้วเรื่องนี้ผู้จัดยังขอทุ่มทุนนำเสื้อผ้าล้านนาจากพิพิธภัณฑ์โกมลโบราณที่จังหวัดแพร่ ซึ่งบางชิ้นมีอายุประมาณ สองร้อย กว่าปี และไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ มาให้นักแสดงได้สวมใส่เพื่อความสมจริงและสวยงาม ซึ่งแฟนละครก็เตรียมติดตามละครเรื่องรอยไหม ได้ในเร็วๆนี้ทางช่อง สาม ค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน